ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเดือนนึงครับ
ซ้อมอยู่ที่
มีนายูตินครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
ก็มีไวเลอร์แล้วก็ชนะเลิศแล้วก็ หลายคนครับในค่ายช่วยรุมช่วยปั้ม
ก็คือ พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ครับผม
แล้วเราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ก็20แล้วครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
สูงประมาณ174ได้ครับ
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
อ้าว60 กิโลครับน้ำหนักปล่อยๆก็เข่าก็ได้ครับนอกก็ได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรนิรันดร์
ครับผม
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยเจอพี่เขาเลยครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เข้ามาปะ
เขาบู๊ครับเขาเดินสไตล์บู๊
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็วางเกมสู้กับพี่เขาแล้วก็ดันเตะดันแทงครับ
ก็คือเอาความสดเรานะ
ครับผม
คือแลกกับเก๋ามากันเถอะ
ครับ
แล้วอย่างไฟต์ล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่นี่
ใช่ครับ
วันนั้นเจอใคร
ก็พลิกชนะเก้ามงคลครับ
อ๋อพลิกชนะเก้ามงคลมา
ครับ
แล้ววันนี้ก็ขึ้นรายการต่อเลย
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
123ครับ
แล้ววันนี้
มา120นี้124ครับ
แต่น้ำหนักไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาครับ
เมื่อกี้เข้าไปสอบมาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เกินอยู่2 126มาสบายๆครับ
อ๋อสบายๆของเราเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ก็คนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
สดบทเก๋า
ครับผม
ขอบใจมากน้องชาย